สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับทิพย์อีกแล้วนะคะ กับช่องทิพนี่สวยสั่งได้ค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็มีวิธีการดูแลผิวหน้ามาฝากอีกเหมือนเดิมนะคะ ปัญหาโลกแตกสำหรับผู้หญิงเราก็คือฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ทิพย์มีเคล็ดลับอะไรดีๆที่จะนำมาฝากค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกก็จะเป็นมะขามเปียกนะคะ ในมะขามเปียกนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก คือจะช่วยต้านอนุมูลอิสระที่มาจากพวกฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ที่เรามองไม่เห็น แล้วก็ยังช่วยกำจัดเชื้อราบนใบหน้า แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้เซลล์ผิวนั้นหลุดออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ ทิพย์ก็จะแบ่งมะขามเปียกใส่ลงไปในถ้วยนะคะ ถ้าใครมีเป็นแบบผงที่ซื้อในเซเว่นก็ใช้ได้เลยนะคะ สะดวกดี อันนี้ทิพย์ก็ซื้อมาจากร้าน ทำกับข้าวนะคะ ก็จะแบ่งใส่ถ้วยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วทิพย์ก็กดน้ำร้อนใส่ น้ำร้อนนี้กะปริมาณให้ได้พอเหมาะนะคะ แล้วก็บี้บี้มะขามเปียกให้แตก แต่ถ้าใครมีมะขามเปียกแบบผงนะคะ ให้ใช้อัตราส่วน 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผสมน้ำเปล่าลงไปเลย ไม่ต้องเป็นน้ำร้อนนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิปกติได้ค่ะ เนี่ยค่ะ บี้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของผงพอกหน้าสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ ในผงพอกหน้านี้ก็จะมีว่านนางคำ ขมิ้น ดินสอพอง และก็ใบย่านางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักส่วนผสมของผงพอกหน้า กะได้ตามปริมาณที่เราต้องการจะใช้นะคะ รอบนี้ทิพย์ก็จะตักเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าทิพย์จะใช้ขัดตัวต่อเลย ก็คือจะผสมกับเศษมะขามเปียกที่เหลือนะคะ ผงพอกหน้าทิพย์ก็จะหมดกระปุกแล้วนะคะ เพราะว่าทิพย์ก็ใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะด้วยค่ะ เสร็จแล้วทิพย์ก็ตักน้ำมะขามเปียกใส่ผสมลงไปนะคะ ตักกะน้ำให้ได้ตามพอเหมาะกับปริมาณของผงพอกหน้านะคะ ถ้าน้อยไปค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ รอบนี้ทิพย์จะทำเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าพอกหน้าเหลือแล้วเนี่ย ทิพย์ก็จะนำส่วนที่พอกหน้านะคะ มาเทใส่กับกากของน้ำมะขามเปียก แล้วจะนำไปขัดตัวต่อค่ะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเรามาพอกกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะพอกหน้าทุกครั้งนะคะ ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อน แล้วก็ทาผงพอกหน้าให้ทั่วใบหน้า แล้วก็นวดขัดเบาๆนะคะ สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำช่วงตอนเย็น แล้วก็ทำอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ นวดขัดเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ ตรงข้างจมูกก็นวดขัดนานหน่อยนะคะ เพราะว่าทิพจะเน้นให้สิวเสี้ยนหลุดค่ะ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะคะ ขัดสักประมาณ 5 นาทีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็ล้างออกนะคะ จะล้างด้วยโฟมหรือสบู่ก็ตามที่สะดวกเลยนะคะ สำหรับผงพอกหน้าตัวนี้นะคะ เวลาพอกเนี่ยจะไม่ทำให้เราแสบหน้าเลย เพราะว่าเป็นผงพอกหน้าที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมบำรุงผิวหน้า ด้วยเซรั่มหรือครีมบำรุงตัวอื่นๆ แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดด้วยนะคะ ส่วนของผงพอกหน้าที่เหลือนะคะ ทิพก็จะเทผสมรวมกับน้ำมะขามเปียกในส่วนที่เหลือ แล้วทิพก็จะนำไปขัดตัวนะคะ คนๆๆให้เข้ากันค่ะ
อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพคงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ